อ๋อลมอยู่เนาะ ไปมือเอาแข่งกับชีขึ้นมาลมเนาะ
อยู่ไปเลยบ่ อยู่ไปเลยลูก
อยู่เลยอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังได้
มามาอย่ามาอย่ามา
ระวังมือเด้
ยึดบ่
ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไป โอ้โหมันก็ล่มพังงางอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ่าเจ้าเนาะวันนี้ก็มา จอบเบิ่งทางอัน เพื่อนน้องดำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าทางสร้างเพิ่น โอ้กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังใส่อันไม้แป้นลมมื้อนี้เนาะ อ๋อ โอ้เพิ่นจูดจังซี่เด้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แต่ไฟมันมีมาซ้ำ
โอ้เพิ่นกำลังใส่แป้นลมพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้างนั้นใส่แล้วแล้วข้างนั้น ยังข้างมุงนี้บาดนี้ กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย ใส่ สร้างเพิ่นไปทางใดเลย ห้องน้ำบ่ เออ <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยจักคนมาจักคนนี่ ฮะ
สี่
สี่คน
เออ
เอาน้ำ
ขอบใจ
ได้ ครับ
ได้
โดย มาให้พอเจ้าเลย เพิ่มพลัง
จ้า
<laughs> เนาะ กำลังมาเฮ็ดมื้อนี้บ่หรือว่าใดๆ
เมื่อวานกับมื้อนี้
เมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดบ่
เมื่อวานกับมื้อนี้
อ๋อเฮ็ดวานนี้กับมื้อนี้ วานนี้เฮ็ดหยังวานนี้
อันนั้นติดอันนี้ แป้นลม
ใส่เป็นลม
แม่
มื้อนี้ใส่เป็นลมข้างนี้ก็สิมุงได้บ่มื้อนี้
มุงก่อนแล้วก็ใส่แป้นลมไปนำ
อ๋อสิใส่เป็นลมตัวนี้ก่อนบ่หรือว่าใดๆก่อน
มุงเลย
มุงเลย
แม่
บ่ได้ใส่อัดทวนก่อนบ่
บ่
อัดน้ำหลัง
อันนั้นล่ะ
อ๋อสิมุงก่อน สิมุงก่อนแหละ จัง
ครับเป็นลมหลัง
อัด เพราะว่าที่มันต้องได้ใส่เส้นอีกได้นี่เนาะ
แม่
ต้องได้ใส่เส้นอีกพี่น้องเอ้ย ตั้งเส้นขึ้นอีก โดย ก็แล้วแต่ทั้ง สร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะ แต่เก่าก็ส่วนหลายเราเห็นทางสร้างเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นอัดทวนก่อนแต่เก่า อัดทวน มันก็บ่ได้ยากหรอกว่าเราเฮ็ดอันใดก่อนก็บ่ได้ยากหรอกว่า
แม่นบ่ยาก
<laughs> <laughs> ใครๆอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวเฮาย่างรอเบิ่งก่อน ระวังเด้อว่าสิดี ต้นสังกะสีแล้วเจ้า
ยังเนาะ
อ๋อนี่เพิ่นย้ำมาพี่อีกเนาะ
เพราะว่าสิใส่อันนี้บ่แซ่น
งามเนาะ สีเทางามอีหลีว่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่เด้เพิ่นกำลังใส่เป็นลมตัวนี้
ข้างหน้าเนาะ
นี่เด้ ทางนี้เด้เฮ้อยังระบาดนี่ โอ้ย
เนี่ย
สบายด
โอ้ยระวังลูก
ี บักโบยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาโบ
มาโบ
<laughs> ขอบใจเด้อ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง ยังพอมีได้เล็มอยู่ได้ใช่เนาะมาเบิดเด้นะ
โดย
อันนี้
เพิ่งจังได้ไปเล่มเฮาก็ได้ซ้ำนี้
น้องเองบ่
หล่นจังหล่นจังได้เป็นเล่มมาซั่นเนาะเอาคักอีดี <laughs> นะ
ขอบใจเด้อโดย
แลกกันแลกกัน
ครับ
เพิ่นคุณบายดีเพิ่นไว้
เป็นมุกอะไรฮะ ว้ายมุกเกี้ยวอะไร
ยังบ่ทันเช้าอยู่
น่ะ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 
ว้ายยังสิเพิ่มอีกแล้วบาทนี่เนาะ <laughs> โอ้เนาะสร้างเพิ่นกำลังกันใส่เป็นลมเนาะน้องเนาะ
โดย
เพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อนบัดนี้
สังกะสีเอาสังกะสีเอา everything มาขึ้น
เพิ่นสิมุงก่อนบ่
โดย เพิ่นว่าย้านไม้มัน ดีเพราะว่าไม้มันอ่อนเพิ่นว่า
บ่
โดย
ย้านไม้มัน
แน่หลุดมือแน่
ทำไมมันหลีดติ มันหลีดจั่งใดเนาะ
อ่ะ
มันหดบ่
ย้านไม้
ย้านมันแอนมันหยังนำบ่
มันแอนมันหยัง
โดย
อ๋อ ก็อิงตามทางเพิ่นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันก็เครื่องเราก็มันมาครบไปแล้วอะนะ
โดย
เครื่องมาครบไปแล้ว
กินบ่ ใจเพิ่นนะ ขอบใจไว้กินน้ำน่องนะ
<laughs> ไปแล้วพู้
เอาไปเคยใส่ซ้ำ
ระวังเด้อย่างมาใกล้สังกะสีเนาะ
สีทำดิเนาะ
โดย
มาเยี่ยมเบิ่งทางช่างเบิ่งก่อนว่านึกว่าเพิ่น มามื้อนี้อย่าว่าเพิ่นมุงแล้วล่ะบ่จักว่า <laughs> ยังเนาะเพิ่นเฮ็ดจักมื้อแล้วเนาะ
เพิ่นเอ็ดเริ่มเอ็ดเมื่อวานนี่
อ๋อ มื้อหนึ่งบ่เพิ่นใส่ไปลมเลย
โดย
มื้อหนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะ กำลัง เฮ็ดไปจังเลย อากะคือว่าเพิ่นเฮ็ดละเอียดนะเพิ่นเฮ็ดงามมันดีสร้างเนาะ ไปนั่งอยู่เพิ่นก่อนไปห่มพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นเฮ้ยเพิ่นเอามายังใช่เพิ่นวัดแทกบ่นี่
เพิ่นว่าสิเอาขึ้นยืนขึ้นมา
โอ้สองแผ่นอยู่นี่เนาะ
โดย
ว่าสิเอาขึ้นพร้อมกัน
ระวังเด้อมันล้มมันนั่นก็เนาะระวังเวลาเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เอาขึ้นมันก็ยากยากแน่แหละพี่น้อง ห้ำเอา ก้อๆแล้วก็มัดเชือกข้างนั้นมัดเชือกข้างนี้แล้วก็ ดึงขึ้นเราเห็นตามทางอัน สร้างรถเพิ่นเฮ็ดนั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดห้างนี่คักแน่นี่เนาะ
โดยห้างเย็บเอาไปหล่มเซอร์
เฮ็ดห้างแบบว่าเพิ่นขึ้นแป้นลมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถือว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดละเอียดเลยพี่น้องเอ้ยถือว่างานเพิ่นออกมานี่ แบบ ละเอียดเลยเนาะคักอีหลีนะแนมเบิ่งข้างในก็ <laughs> โอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นสิขึ้นเซโปนพี่น้องเนาะก็เลยอันแวะมาอัปเดตเบิ่งก่อนน่ะนะ
โดย
มาอัปเดตเบิ่ง ทางช่างเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วยันว่ามีอันนี้ขาดน่ะนะก็เลยมาเยี่ยมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นสิมุงตัวหลังคาใหญ่นั่นก่อนเนาะ
โดย
ประตูนั่งแยงอยู่นี่เนาะ ไปดิประตู นั่งแยงคืองามเด้เนาะ
นอนรับพุ่นนะ
งามอยู่บ่
งาม
งามเนาะโอ้บ่งามนี่บ่แทนม้างคืนแท้
โอ้ยมั่งก็บ่ได้แล้วเพื่อเสียดไม่อีก
ม้างก็บ่ได้แล้วติ
เพื่อเสียดไม่อีกก็บ่แหงอีก
ม้างบ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ย มันบ่งามก็อยู่แล้วบาดนี้
งามขี้ได้ก็อยู่แล้วได้บัดนี้เนาะ
สุดงามแหละ
ขี้ได้งามก็แม่นชุดตัวนี้บัดนี้เนาะ
โดย
คักแล้วนี่ก็บ่ตู้เอ้ย ถือว่าชุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนพอดีพองามเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีงามพี่น้องเอ้ยเนาะ โหเห็นบักบัวบ่ได้แล้วข่อยก็ได้ มันอยากเนาะ
เฮ็ดให้ข้อยน้ำลายมันแล้วว่า
เจ้าให้กินน้ำล้างเจ้าน่ะเจ้าบ่ได้ขับรถเด้คือข่อยว่าขับรถเนาะ บางเทื่ออยากให้กินน้ำบ่น้ำก็มี มาดูให้มาสิ
ยัง
แล้วก็ไปหล่นเนาะ
โดย
หมดเสือมือ
มื้ออื่น
แต่ก็เรา
เจ้ามีผู้ว่าไหมแล้วบ่จัก
2 คืน3 คืน
จักแล้ว
ย่านอยู่เด้อบาดนี่เนาะ
<laughs>
บ่เสียใจบ่
โอ้ย <laughs> เอาแล้วนะ
เอาแล้วนะโอ้ยว่าอยู่จักเนาะกันนี่
บ่ได้ปากแข็งนะ
บ่ได้เอาใจก่อนก็ไปก็ได้อีหลีชุดนั้น
เอาอะไรดิ
ได้
เอ้าว่าจังว่าได้บ่
เขาจนวางค่อยโทร
เนาะ
ปีนึงหัน
จังว่า ว่าหยอกสิกันเนาะ
<laughs> ได้อีหลี
ได้ดีเนาะ
เขาจนโทรมาหาโอ้ย
ได้แต่กระทั่งแม่เฒ่าเพิ่นก็ไม่ได้ มักนะแบบว่าเขาเยอะล้มแบบนั้นน่ะ
แบบว่า
โดย
เฮาขึ้นไปโดนมีคนอยากล้มแต่เฮาบ่
โดยแล้วเขา
เขายอก
ใส่ใจ
โดยเขาย่อแล้วก็โทรมาแล้วก็โทรมาแล้วทางพ่อเพิ่นฮับว่า
นะ <laughs>
ก็เลยของแนวว่า ทางแม่นะว่ายังได้แล้วผู้นั่นแล้วเขามีเซอร์น่ะนะเขาเจ้ามีเซอร์แล้วก็เพิ่นโทรมา
อ๋อ แบบว่ามีคนล้ม
โดย
แหละแม่ตู้ทางเราบ่อยากสนใจผู้นั้น
โดย
แล้วเราโทรมาหาพี่น่ะให้ผู้นี้ยืนยันว่ามีครอบครัวแล้ว
โดย
ทางนั้นน่ะบ่อยากเชื่อ
โดย คิดว่าแบบเป็นแม่ฮ้างแม่ม่ายนั่นนะเพราะว่าเพิ่นไป
คักแน่ดีเนาะ
ตัวเอง
เรื่อยๆนะ
เลยเว้าหนักใส่เขาแล้ว
อย่าเลยที่ว่าขอขาดเลยที่
อย่าเลยเพิ่นก็ได้ ว่า บ่โทรมาเลยแน่
เรียบร้อยดิ
เออ
เออเนาะ
บัดไปอีไปอีเขาถามใช่ไปเบิ่งเหือนบ่อนนั้น เขาอันนั่นฮะ
อืม
บ่นะว่าแน่ บ่อีก
โอ้ยเนาะเอาพี่น้องเนาะว่าหยอกประตูว่านี่หยอกพี่น้องเนาะ
โอ้ก็บ่ได้ยอกบ่ได้หัวแล้ว
บ่ได้หัวเนาะ
เว้าชมแซวกันหัวมวน
เออ เหนื่อย
บ่หยอกเพิ่นแม่นอีหลีเด้
เนาะเฮ้ยบ่หยอกว่าหยอกว่านี่ดีว่ะนี่ เฮ้ยเนาะ
โดยแล้วก็คือว่าแล้วแม่
ไป แต่ละบ่อนเขาเว้า
กำลังว่าจะไปขายบัวบ่เนาะ
เขายอกเลย
โดยได้มาบ่สามมัด
เจ้าป้ามาผู้เดียวเด้อจักหน่อยมีคนตาม
ว่าจะไปขายอยู่ใช่นี่
ก้นมือเด้อผมเอาโลดว่า
ไปขายอยู่แถวขี่รถเลาะไปขายตามทาง
จากที่รถนี่เนาะ
โดย
จักมัดได้จักมัดมื้อนี่
ได้สามมัด
มาสามมัด
สามมัดใหญ่โดย
บ่ได้ไปขายเนาะพอดีมาทันมันพอดีพี่น้องเนาะแม่นคันมันบ่พอปานใดนี่
โดย โดย
บ่ แวะเบิ่งก่อนว่าสิมื้ออื่นสิเดินขึ้นทางเหนือทางเซโปนนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เลย
โดย
มาแวะเบิ่งเวียกก่อนเนาะ
โดย
อย่าว่ามัน มีแนวขาดอะนะนั่นนี่ก็เลยมาเบิ่งก่อนอันคือว่ามันบ่หยังบ่พอกะบ่ได้ลงมาแต่นั่นผู้ใดบัดนี้เนาะ
โดย
ก็คือสิพออยู่ดอกสังกะสีเนาะเพิ่นวัดลงมาอยู่บ่
เพิ่นทางถามทางอันสร้าง เพิ่นว่าพออยู่บ่วะเพิ่นว่าพออยู่พออยู่ว่ะโดย
เพราะว่ามัน จักเม็ดก่อนแต่ความยาวมันนี่ จากอันข่าวฮอดพุ่นน่ะนะ
7 เมตร
รวม 11บ่
7 เมตร
7 เมตรบ่7เมตร7เมตร
เจ็ด
มันสิบ่พอบ่สังกะสีเฮาก็8 แผ่นแต่
คันมันบ่พอกับแผ่นหนึง
แผ่นหนึ่งบ่
แต่ทางสร้างเพิ่นว่าพออยู่อะ
น่าจะพอเนาะ
ก็เบิ่งไปโดย
ลองเบิ่ง
ฟังไป <laughs>
คันว่าเอาเป็นเม็ดนี้ย่ามันเริ่มกันหลาย
อันนี้มันเป็นหน้าอัน 80เพราะว่าบางห้านมันก็
หน้า หน้า7หน้า8บ่
บางห้านมันก็หน้า80 70ก็มี หน้าเมตรก็มีเมตร20ก็มี อิงตามทางอันโรงงานเหยียบเพิ่น นะ มันคุณแล้วล่ะบ่ขุมหมูสร้าง
ยัง
ยังบ่แล้วก็ยังน้อย
ยัง
โดย
เดียว
ยังน้อยหนึ่ง เพิ่นไปขุดวางลัง
น้องเคยเราขุดท่า
เออ จั่งใดคุณหมู่จักอันมาเฮ็ดก็ไอ้มาเฮ็ดเรือนนำแหน่เนาะ
ตอนกลางคืนกลับไปแล้วก็เพิ่นก็ไปขุดคุ้มมะโม
<laughs> แต่ว่าไม้เส้นน่ะมันมีอยู่บ่ มีใส่อยู่บ่
ไม่เส้น
เออ
ไม่แล้วก็มี
อ้าวเพิ่นคือได้ย่อสังกะสีไปนำ
เพิ่นสิหยอขึ้นพุ่น
หึ
สิหยอขึ้น
สิเอาขึ้นได้บ่บัดนี้
โดย
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
สิเอาขึ้น อ๋อ
เดี๋ยวสังกะสีขึ้น
สิเอาขึ้นได้บ่น่ะไปไปเบิ่งก่อนไป ไปเนาะ
บ่
โดย
ไปนี่ก่อน
สิบ่ได้ก็บ่เอานั่น บ่เอาเชือกจ้องนะ
อ่าโถ่
เอา ไป
ย้ายสร้าง
ลูกทองมันเต็มแล้ว ได้บ่
อ่า ให้จะเอาสังกะสีขึ้นนี่เลยบ่นี่อ้าย
แม่นเอาขึ้นทางนั้นมันเริ่มขาวโอ้
อ๋อ
มันที่ซัดขึ้นเลยก็ มันตรงมันจ้อ
อืม บัดว่าสิเอาขึ้นแบบนี้อันนี้เนาะ
ขึ้นทางข้างมัน
เอาขึ้นทางข้างแล้วก็ไล่ไปพุ่นเลย สิเอาขึ้นไว้เทิงเบิดเลยบ่
แม่นขึ้นไปมัดไว้อะมัน สิเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
อ๋อ
มันยาก
แปลว่าเราเอาขึ้นไปป้าไว้แหละ
แม่น
เราจับเอามาเรียงใส่เลยบัดนี้
แม่น
เออ อาๆนึกว่าเพิ่นสิเอาขึ้นไว้นี่ก่อนแล้วก็จั่งสิยกขึ้นไปต่อพุ่นอีกเนาะ
แม่น
<laughs> อา เพราะว่าข้างนี้มันหาข้างนี้ใส่เป็นลมนำหลังแม่นบ่
แม่นล่ะ
เออ แสดงว่ามื้อนี้น่ะแม่นมุงเลยมื้อนี้เนาะ
มัน
เออเฮ็ดโฮมก่อนมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดโฮมก่อนพี่น้องเอ้ย
วานนี้ ใส่พัดลมนั่น
เป็นจั่งใด
ใส่พัดลม โยมัน เพื่อจะจับน้ำไม้มันนั่นน้ำไม้มันดีดนี่มันแห้ง ส้นมันนั่น
มันได้งัดมันได้คัดใส่กันบ่
แม่น
มันแอนบ่
แม่นแหละ
อืม
อะไรย่างมันแห้งนี่มันแห้งแล้วมันอันนั้น
โอ้ๆๆ อืมๆ
โอ้โอ้โอ้เอาละเซลนำเด้
ไม้มันดีด
อ๋อลมอยู่เนาะ เออ บัดมือเอาแสังกะสีขึ้นมาลมเนาะ
อยู่ไปเลยบ่
อา
อยู่ไปเลยลูก
อยู่เลยอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังได้
บ่
มามาอย่ามาอย่ามา
ระวังมือเด้
บิดบ่
ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ ไป อึ๊บใส่ๆ
นี่
ปาโทษที <laughs> ระวังมือเด้อช่างเด้อ
ใครจะลุสร้างเห็นแต่คนสูงๆ
สังกะสีโอ้ยจะย้านได้พี่น้องเนาะ หันชูนนี่มันตึ๊บเลยมันตำตึ๊บแล้วห่วย มีแล้วแหละ เอามาตำตึ๊บน้ำแรงแตกเลย <laughs> ชูนตึ๊บเลยมันแล้วแหละพี่น้องเนาะ
แม่นโลดเนาะ
หมดเลยหมดเลยบ่ หมดเลย โอ้ ไปให้มันตกร่องมันก่อน
ดันผา
เอาดันพามาชุกไปก่อนเนาะ
ไปก่อน ยกเข้ายกเข้า
โอ้ย ฮักเสือกโอ้ยโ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 ย ใช่
มือไปเลย
มันยังบ่ตรงร่องว่าตัวนั้นบ่ข้างหน้า เอาตรงแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ส่งต่อขึ้นพุ่นอีกบัดนี้เนาะ
แม่น
ตัว
สองคน อันนั้นก็ได้เงี้ย ได้
<laughs>
ชูกลางๆเอา จองแล้วบ่ทับรีแล้วบ่
เอาตัวนั้นก็ตัวนั้นก็สองอีก มุงแล้วก็จังสิได้ใส่ริมหลังหน่อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าไม้นั้นมีใส่พอบ่ไม้นั่นน่ะ ไม้อัดอันไม้หยัง
สลับนี้
ไม้เส้นมันน่ะนะ
อ๋อ
พอบ่
น่าจะพอ
พออยู่เนาะ
มันหกโตเด้เช็ดไม้ตัวนี้แน่นี่ไม้น้อยนี่เลย จับบ่ตัวหาครับ จะได้มันเทิงก็ใส่
จับก็ได้นะ
อืม
โอ้ระวังเด้อมือเด้อโอ้ยบาดเสียน้ำสร้างเลยเนาะ จ้อช้ำเนาะ
บ่ได้นั่น ลายก็
โทษเด้อโทษเด้อ
เอาถือว่าขึ้นได้ขั้นตอนหนึงพี่น้องเอ้ย
อึ๊บ
ใส่ไฟ อ่ะน้องดำเอาเงินไว้ซื้อให้ได้กินมาสร้างเด้อ
โดยขอมาขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อเด้อ 200,000พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องบ่แสนบ่ได้แวะซื้อกินมาเพราะว่าไปเอาเพราะเราออกมากำลังออกมาแต่บ้านเด้ออกมาแต่บ้านแล้วก็มาแวะก่อนเด้อเนาะ
โดย
สร้างเพิ่นกำลังมาเริ่มเฮ็ดมาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่สวัสดีขอบใจหลายๆก็มีแต่ผู้แลกลับลงมาแต่เซโปนจังสิมาเยี่ยมมึงอีกเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
ทางมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็กำลังสิเอาสังกะสีขึ้นพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเนาะให้เพิ่นคอยเอาขึ้นเอาลงพี่น้องเอ้ยเนาะระวังมือระวังตีนเนาะย้านเจ็บปวดพี่น้องเอ้ยเนาะกับสังกะสมกะสีคันเจ็บปวดแล้วก็อ้าวเนาะมันก็สิ <laughs> บ่ได้เฮ็ดต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคำว่าแผลบ่เซาเนาะคำมันพลาดเลยย้านระมัดระวังเอาหั้นแหละเนาะย้านพี่น้องเอ้ยสังกะสมกะสีเอาเด้อน้องเด้อจั่งใดก็ทางบ่แซนสิได้ไปเวียกก่อนเนาะ
โดย โดยโดยโดย โดยโดยขอบมกขอบใจหลายๆ
โดยแวะมาเยี่ยมเบิ่งเด้อช่างเด้อ <laughs> เดี๋ยวแวะเข้ามาเยี่ยมใหม่แวะกลับลงมาแต่เหนือพุ่นแหละบัดนี้ <laughs> ไปเซโปนก่อนมื้ออื่น <laughs> โดย <laughs> มาลำหน้าพอดีแล้วเลยเนาะ <laughs> โดยโอเคโอเคเนาะโดยสบายดีเด้
ขอบมกขอบใจเด้อขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้บ่าวแสนเดินทางปลอดภัยเด้อทางบ่าวสาลีพร้อม
อ โดย โดย โด
สาธุ
ยโดย <laughs> มาเนาะทางน้องเพิ่นก็สิไปขายหมากบัวต่อเนาะ
โดย
เบิ่งเอาหมากบัวก่อนได้ลืมด้วยนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเอาขอบใจเด้อประตูเด้อ
จ้าจ้า
โดยโดยโดย
อยู่ดี
<laughs> โดยโดยเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมใหม่เนาะโอ้ไม้โซล่าพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็สิเอากำลังเอาสังกะสีขึ้นเนาะแล้วก็ส่งต่อไว้พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพบพ้อกันใหม่เนาะมื้อนี้ก็ไว้มาอัปเดตเบิ่งเรือนเบิ่งซานของทางน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนแล้วสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ